คุณชูวิทย์ได้ออกมาอธิบายถึงขบวนการที่คอยสกัดเตะตัดขาคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ที่ประชาชนเลือกมาให้ชนะนะครับแต่ว่าไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ สมการก้าวไกลเนี่ยที่จะผลักให้ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านเริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ พูดถึงพรรคก้าวไกลนะครับวันนี้ คุณชูวิทย์ได้ออกมาเล่าอธิบายถึงขบวนการที่คอยสกัดเตะตัดขา คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์นะครับว่าที่นายกรัฐมนตรีนะครับที่ประชาชนเลือกมาให้ชนะนะครับแต่ว่าไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้คุณชูวิทย์บอกว่าสมการก้าวไกลเนี่ย ที่จะผลักให้ก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านเริ่มมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับและก็มีขบวนการอยู่เบื้องหลังจริงๆสิบห้ามิถุนายนนายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์อดีตนักการเมืองและนักธุรกิจเนี่ยนะครับที่เคลื่อนไหวเรื่องทั้งกัญชาภูมิใจไทยแล้วก็ทุนจีนสีเทา ก็ได้ขยับขับเคลื่อนเข้ามาสู่ในเขตแดนของการเมืองมากขึ้นนะครับนับตั้งแต่การเลือกตั้งนั่นแหละครับวันนี้ก็ยังจับตาการ ตั้งรัฐบาลของพรรคก้าวไกลอยู่ทุกขณะทุกก้าวจริงๆ ก็เลยออกมาอธิบายถึงเรื่องเกี่ยวกับเครื่องจักรสังหารทางการเมืองครับแกใช้หัวข้อว่าเครื่องจักรสังหารทางการเมืองแสดงความคิดเห็นหลังการเลือกตั้งผ่านไปหนึ่งเดือนกว่า คุณชูวิทย์มองอย่างไรครับแกโพสต์อธิบายไว้บอกว่า ผ่านมาครบหนึ่งเดือนพอดีการเลือกตั้งที่มีการซื้อเสียงมากที่สุดครั้งหนึ่งและมีผลพลิกมากที่สุด จาก New Voter แม้ว่าในกทมยังมีการซื้อเสียงกกตไม่ขยับ แต่กลับสารวนอยู่กับเรื่องของพิธา เรื่องสื่อหุ้นไอทีวี กังวลแต่เรื่องคุณสมบัติตามกระแสปั่นของนักร้องเหมือนมีธงตั้งไว้ให้ล้มกระดานที่ปลายทาง กระบวนการสกัดกั้น พัดเรียงคิวถล่มพิพาพิธานะครับ ทั้งซากไอทีวีกงสีมรดกแจ้งบัญชีทรัพย์สินและสุดท้ายด่านอรหันต์สองร้อยห้าสิบสวลากตั้งกระแสโหมกระหน่ำปะทะอำนาจเก่าที่นั่งชิวมาเก้าปีแพ้การเลือกตั้งแต่อยากชนะสงคราม สมการก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านคุณชูวิทย์บอกอย่างนี้นะครับและขีดเส้นใต้เลยว่า เริ่มขยับทีละก้าวยิ่งมีเวลานานนิติสงครามยิ่งมีผลยืดเยื้อหุ้นสื่อแค่ด่านแรกยังรออีกเป็นลูกระนาดนะครับเกมเหนือชั้นเฉพาะคนวงในเชิงสูงถึงรู้ทันคนที่แซะว่าเขากำลัง ร่วมหอลงโรงนะครับทำให้โลงแตกไปได้ คนดูก็เออเพราะบรรยากาศมันได้ท่าทีเนี่ยก็ดูออกจะรักกันตลอดนะครับแต่เมื่อบ้านเมืองถึงทางตันการเมืองถึงมุมอับอำนาจซ้อนอำนาจจะปรากฏให้เห็นว่าการเลือกตั้งเป็นเพียงพิธีกรรม ประชาชนเลือกมามากแต่ไม่ยอมให้ชนะ นะครับ ยังต้องฝ่าด่านอำนาจนอกการเลือกตั้งอีกตั้งแต่กกต.ปปช.สว ศาลรัฐธรรมนูญล้วนมีเครื่องจักรสังหาร การเมืองได้ทุกขั้นตอน บางครั้งความจริงมันเสียดแทงหัวใจรับกันไม่ได้ก็กลด่ากันอันที่จริงไม่ได้อยากพูดเรื่องนี้จะไปพูดเรื่องที่เป็นประโยชน์เพราะข้อมูลส่วยน้ำมันเถื่อนตกถึงมือผมส่วยรถบรรทุกก็กลายเป็นเรื่องเล็กๆไปเลยนะครับ ในตอนนี้ส่วนเรื่องการเมืองเดี๋ยวหาว่าดิวลับดิวรักนะครับแต่แท้จริงเนี่ยมันคือดิวลวงครับคุณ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 ชูวิทย์บอกมันคือดิวลวง นะครับนี่คือความจริงของประเทศไทยในวันนี้ ไม่มีหรอกครับไอ้ดิวลับหรือดิวลักเนี่ยนะฮะทั้งหมดเนี่ยมันคือการ ดิว เพื่อลวงหลอกกันไปเฉยๆ นะครับและคุณชูวิทย์ก็พูดไว้อย่าง อย่างที่ได้เห็นภาพนะครับบอกว่า อำนาจนอกการเลือกตั้งกกต.ปปช.สว ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ย ล้วนมีแกใช้คำว่าล้วนมีเครื่องจักรสังหารการเมืองได้ทุกขั้นตอน เป็นองค์กร ที่ยังมีคำถามคาหัวใจประชาชนอยู่เยอะนะครับกับผลงานที่ผ่านมา หลายอย่างมันพิสูจน์ได้เห็นว่า ผลงานมีแต่มีแล้วมันเข้าทางใครนะครับ พอเข้าทางใครเสร็จมันก็เลยกลายเป็นคำถามที่ย้อนกลับไปยังคนส่วนใหญ่ที่เขามีสิทธิ์เลือกตั้งนะฮะว่าองค์กรเหล่านี้เนี่ยไม่ได้ผ่านมือประชาชน เพราะตั้งกันขึ้นมาในช่วงที่เป็นคสช.แล้วก็มา มีสิทธิ์มีเสียงในการมา ใช้เครื่องจักรสังหารการเมืองกับคนที่ประชาชนเลือกตั้งวนเข้าไป นะครับมันก็เลยดูแล้วไม่ค่อยยุติธรรมกับเสียงของประชาชนที่เลือกเข้าไป ด้วยซ้ำนะครับใช้ที่มาใช้เครื่องจักรที่ไม่ได้มาจากเสียงของประชาชนแต่สามารถฟันฉับสามารถฆ่าตัดตอน วงการการเมืองที่ประชาชนเลือกมาได้นะครับก็เป็นอะไรที่คนรู้สึกว่ามันไม่เป็นธรรมครับในประเทศนี้
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎ ปุ๋ยคุณภาพดี คู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์